สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตายสาวลาวน้องพี่น้อง ตอนนี้น้องตายกำลังขึ้นตะดำหน้าน้องตายเนาะ กำลังขึ้นแต่ ดำหน้าพูนอยู่หัวหน้าผมมื้อนี้ดำหน้าผู้เดียว เพราะว่าแม่ อีแม่ไปขอเนี่ยให้ น้องชายเนาะ อยู่พูนอยู่ลงพุ่นอะ น้องตายก็ ดำหน้าผู้เดียวพี่น้องข้างหลังนี่ก็น้องแก้วเนาะหน้าเพิ่นไก่กันเด้ มื้อนี้หน้าไก่กันเลยกะดำหน้าแข่งกันเนาะมื้อนี้ <laughs> เพิ่นก็ดำหน้าเพิ่นน้องตายก็ดำหน้าน้องตายเนาะพี่น้อง น้องตายก็นั่งขึ้นมากินน้ำเลยกะ มาเห็นน้องแก้วดำหน้ามุบมุบมุบผู้เดียวเนาะเพิ่นดำหน้าไว้ได้พี่น้องน้องแก้วก็ รับสมัครผู้บ่าวเนาะรับสมัครผู้บ่าวมาดำหน้าซอยเนาะพี่น้อง ไผสิมาดำซอยเพิ่นก็ มาได้เด้อ น้องแก้วต้อนรับเสมอเนาะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงแรกพี่น้อง น้องตายลงแต่สองโมงปลายพุ่นน่ะ มาสี่โมงแรกนะ ดำหน้าเบิดแต่เพราะว่ามันเบิดหน้าดำเลยเนาะ หน้าที่ไทยใบหัน เบิดอ่ะเดี๋ยวมื้ออื่นจังสิไทยมื้อนี้ มื้อนี้ดำแล้วไล่ให้เดียวนึงพี่น้องไล่ให้เดียวเลยกะ น้องตายสิมาลกกะเนาะลกกะถ่ายอีแม่จักหน่อยอีแม่ก็มาดอกพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่นดำหน้าอยู่ นั่ง เนี่ยมาเบิ้ง เป็ดน้อยนี่มันเป็ดน้อยน้องตายได้พี่น้อง
สบายดี
จะดำหน้าก็ไผไปดิ
หน้าผู้เดียว
ดำหน้าผู้เดียวน้องตายกับดำหน้าผู้เดียวน้องแก้วกับดำผู้เดียวเนาะ
เพราะว่าแม่ขึ้นมาให้
แม่เพิ่นไปให้ ไปลกหญ้ามันกะดำผู้เดียวน้องตายกับอีแม่ไปเบียกกันเลยดำผู้เดียว ลำแข่งกันน้องแก้วได้ให้หนึ่งกับ กับนี่ให้ที่สองน้องตายได้ให้เดียว แต่ว่าให้หน้าน้องตายใหญ่กว่าแล้วพี่น้อง นี่ฮะน้องแก้ว ไปน้อง ไปพี่น้องน้องตายสิไปลกกะเนาะก่อนไปรับส้มคลิปกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตายเด้อโอ้น้องแก้วนี่ดำหน้างะมาดิ โอ้เนาะ ลำเป็นแถวเพิ่นลำ ลำเป็นแถวเป็นทันแต่ว่าน้องตายกับน้องแก้วดิสีดำหน้าต่างกันเลยน้องตายนี่ปักไปเลยพี่น้องบอลได้เป็นบางปักไปเลยบ่เฮ็ดเป็นหนาเนี่ยนี่ หูซึกว่ามันมันใบเนาะ อันนี้น้องแก้วเพิ่นเฮ็ด แบบละเอียดนะเฮ็ดมันเป็นหนา เห็นป่ะโอ้ น้องแก้ว ดำหน้าเก่งขนาดเด้อ ถ้าไหนก็เป็นหน้าน้องตายนี่แม่นดำเดี่ยวเบิดแต่ท่านี่ พูนไปดำอยู่พูนอยู่เบื้องรูปพูนเนาะ นี่กะตะกะ กะตานี่ยังบ่ทันเบิด ย่างเขางาม เขาตานี่งามสังเกตเบิ่ง ตานี่กับตานั้นเนาะพี่น้อง ว่าตานี่มันสิงามกว่า เพราะว่าอีพอเราใส่พูอีพอเลย โอ้น้องแก้วสะบัดำหน้างามแท้เนาะ บ่อยากไล่บ่ผู้บ่าวมารับหน้าซอย
แล้วก็เห็นไหม
ฮะ
บ่
เป็นหยัง เบาดังๆติ หน้าหน้าหน้านี่ใหญ่ น้องตายนี่สิเฮ็ดไปซองหน้าเลยพี่น้องบ่เฮ็ดหน้าใหญ่แนวนี่มันมันสิแบบว่า มันย่างลบไปลบมามันก็เป็นห้อยตีนซื่อๆน้องตายดำปั๊บปุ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 ๊บไปเลย
จะดำบ่เป็น จะดำบ่เป็นบ่เคยไปเอากะมัน
อืมเดี๋ยวสิไปเอากะบ่ โอ้น้องแก้วนี่งามเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ช่วย
<laughs> ไปข้อยก็สิไปรกกะข้อยคือกัน
แบบเนี้ย
ซื้ออันนั้นมาให้อีนางแก้วเลยเด้อ ซื้อมาผากมาแน่ขนม โอ้เป็ด เป็ดหน่อยน้องตายมาเด่นกะน้องแก้วให้มา ตัวเดียวนี่แหละ โอ้น้องแก้วนี่ดำหน้าเก่งเว้ยนี่นี่พี่น้องให้นี่เพิ่นดำมึงเสานี่ได้ผู้เดียวเพิ่นเห็นบ่ เพิ่นดำผู้เดียวเพิ่นให้นี่ หากแต่ว่าแม่เพิ่นดำแต่ว่านี่ผู้เดียวให้เพิ่นก็มาต่อเนาะ มื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนกันกับแม่เพิ่นไปให้เด้เปลี่ยนกัน อะไรก็ตะกะเพิ่นอันเทียงหน้าเพิ่นเนาะ ไล่จักมัดหน้าบางคำนี่ มึงได้จักมัดบางคำนี่ คือปรกได้หลายจังดำบาทเดียว คันมีกะมันก็ดำอันนั้นได้ เดี๋ยวสิโรกตาน่ะให้มันเดะเอาไว้ไว้ ตาน่ะ โอ้ย โรกตานั่นให้มันเดะเอาไว้ไว้พี่น้องพามาโรกเขาตัวนี้ รู้สึกว่ามันเคี้ยวงามขนาดมันยังอ่อนๆอยู่นี่แต่ว่ามันเคี้ยว ใส่พุยเน้นพ่อพุยเขาตานี่ ตานั้น กับพ่อคือกันแต่ว่า ใส่พุยหลาหลาย มันเลย เป็นคือเห็นนี่แหละ ไปเดี๋ยวน้องตายสิมารก น้องแก้วเพิ่นก็ลำหน้าเพิ่น ให้บอกเพิ่นยายมัดกะไว้โอ้น้องแก้วนี่เป็นคนละเอียดขนาดได้พี่น้อง น้องตายนี่บ่ได้ยายคือเพิ่น ปงไว้จับเอาเทอละมัดแล้วก็บ่ได้ดำเป็นหนาแนวนี่อีกพร้อม ลำไปเลยนี่ให้มันทั่วไปเลยแถวให้หน้านี่ ปักไปเลยจนมันสิแดวพุ่นแหละ หากก็แล้วคือกันน้องตายรู้สึกว่ามันใบกว่านะพี่น้อง เดี๋ยวจะตีเป็ดเขาเด้อน้องแก้ว เป็ดหน่อยของมันมาเด่นน้ำให้นะ ไป เดี๋ยวสิมาดก มากระซ้ำคำมันสิได้จักหมัด ถ้ามีกะเฮากะ ไหลหน้าเนาะ ลำหน้าไหล โอ้ตาน่ะก็บ่ทันดกป้าไว้ก่อน ลกถอบใส่อันนี้ไว้ กะน้องตายยาวขนาด นี่น้องพี่น้องน้องตายกะ ลกกาแล้วแล้วเนาะ ลกกาแล้วมันก็ สิเอาไปลำก่อนบัดนี้พี่น้องนี่ดิเห็นบ่ ลกหลายลายเติบใส่กระปาดกองใบข้างหน้าสีขาบใส่อันน่ะ ขาบใส่ไหมไปลำเนาะ ตอนนี้ก็พ้นตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีขนาดเห็นบ่ พ้นตก กำลังลกกะเพราะพ้นตกครับก็ได้ ขึ้นมานั่งอยู่ห่มก่อนมันหนาว เห็นบ่ น้องตายสิไปหาลำหน้าก่อนพี่น้องเลยบัดนี้ ลกจะสิเบิดเลยตะกาตานี่ เหลือน้อยเดียว ยังอีกประมาณ ประมาณสิบสิบมัดนี่แหละเนาะเห็นบ่ ฝนตกนี่บรรยากาศนี่โคตรดีเด้อเมืองย่านี่แดด ฝนตกมาแล้วมันมีน้ำไผ่กระลำเบิดเลยเนาะ ไผ่กระลำหน้าเบิดอะ ตอนนี้ก็ค่ำเลยเนาะพี่น้อง มืดเลย น้องตายลงไปยามงูไล่ปลาสามสี่โตวพี่น้องได้กับปูน้ำบ่ได้เอาโทรศัพท์ลงไปเพราะว่าพ้นมันตกเนาะพ้นตกย่านโทรศัพท์เปียกพี่น้องไล่ปลาสามตัวบ่มีกุ้งมีปลากับอันนี้กับกระปูเนาะปลากดได้นี่พี่น้องอู้ ได้อาหารแดงนะ ตอนนี้อีแม่ก็มาแล้วเด้อพี่น้อง น้องตายได้อาหารแดงนะเนาะน้องตายสิเฮ็ด อันน่ะแกงปลาใส่หมักอื้อพี่น้อง โอ้ ปลาพ้นตกมันถือมันถืองูเนาะ ก็กระปู เดี๋ยวน้องตายขึ้นเมนูออกแล้วว่าสิแกงปลาใส่หมักอื้อเนาะ มีแต่โตหมักใหญ่พี่น้อง นี่ก็คืออาหารแดงเนาะพี่น้องน้องตายแกงแดวละ แกงปลาใส่หมักอื้อกินกับอีแม่ นี่แหละพี่น้องอาหารแดง ปลากับปลากดมามาพี่น้องกินข้าวแดงนำกันเด้อ แกงปลาใส่บักอื้อมีแกงหน่อไม้นำบ่
อืมเอา
มามาพี่น้องกินข้าว พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้บ๊ายบาย
อันนี้นะเป็นหยังกระดก